ข่าวดีครับทุกคน ส่วนลดรถยนต์ไฟฟ้ามาแล้วครับ ลดมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีการประชุมของครม.เห็นชอบแพ็กเกจ อี วี สนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าแล้วด้วยครับ แล้วก็ครอบคลุมการลดภาษีอากรขาเข้า ลดภาษีสัมปทานมิตร แล้วก็ให้เงินอุดหนุนด้วย แล้วก็มีผลบังคับใช้นะครับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ ใครจะซื้อก็รออีกนิดนะครับ อีกแค่ สาม เดือนเท่านั้นเอง มาตรการการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าครั้งนี้นะครับ หรือว่าเป็นแพ็กเกจ อี วี นั่นเอง ประเภทรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และรถกระบะครับ ตามมติของคณะกรรมการนโยบายรถยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ โดยรัฐบาลจะมีการกำหนดเป้าหมายการผลิตรถ อี วี ให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มันก็เลยมีมาตรการผลักดันอันนี้เข้ามาในปีนี้แล้วครับ มาตรการดังกล่าวจะมีการกำหนดด้วยกัน สาม รูปแบบใหญ่ๆนะครับ รูปแบบแรกก็จะเป็นการส่งเสริมให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้า บี อี วี ภายในประเทศไทยนะครับ อันที่สองก็จะเป็นการส่งเสริมผลิต บี อี วี เพื่อชดเชยการนำเข้า อันที่สามจะเป็นการผลิตการใช้ชิ้นส่วน บี อี วี สำคัญในประเทศไทยแล้วครับ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน สอง ล้านบาทนะครับ จะต้องผลิตชดเชยในการนำเข้าปี หกห้า และก็ปี หกหก โดยสามารถผลิตรถยนต์รุ่นใดก็ได้ด้วยนะครับ จะมีการลดภาษีอากรนำเข้าสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ระหว่างปี หกห้า และก็ หกหก ลดภาษีสัมปทานมิตรจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อันนี้ระหว่างปี หกห้า ถึง หกแปด เลยนะครับ เงินอุดหนุนระหว่างปี หกห้า ถึง หกแปด แบตเตอรี่ที่ต่ำกว่า สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง จะได้เงินอุดหนุน เจ็ดหมื่น บาท และแบตเตอรี่ที่สูงกว่า สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง จะได้เงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยครับ อย่างเช่นพวก เอ็ม จี แซด เอส เอ็ม จี อี พี อะไรพวกเนี้ย ก็เกิน สามสิบ อยู่แล้ว ก็ได้เงินอุดหนุนมากถึง แสนห้าหมื่น เลยนะครับทุกคน และยังมีเงื่อนไขนะครับ เป็นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาเกิน สอง ล้านบาท อย่างเช่นพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรแบบนี้เนาะ ไอ เอ็กซ์ สาม ไอ เอ็กซ์ อะไรแบบนี้ แต่ราคาไม่เกิน เจ็ด ล้านบาทนะครับ จะมีการลดภาษีอากรนำเข้าสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี หกห้า ถึง หกหก และลดภาษีสัมปทานมิตรจาก แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี หกห้า ถึง หกแปด เช่นเดียวกันครับ สำหรับส่วนลดก็จะเป็นเท่ากับด้านบนแหละครับ เรามาดูเงื่อนไขกันดีกว่า เงื่อนไขนะครับ จะต้องเป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยในประเทศไทยเรา แล้วก็ผลิตรถยนต์ชดเชยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับจำนวนที่นำเข้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หรือว่าหากจำเป็นต้องขยายเวลาแบบผลิตไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย จะต้องชดเชยไปได้ถึงปี สองพันห้า หกสิบแปด จะต้องผลิตในอัตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อย่างเช่นในปี หกห้า หกหก เรามีการนำเข้า หนึ่ง คันนะครับ ในปี หกสิบเจ็ด เนี่ยเราจะต้องผลิต หนึ่งจุดห้า คัน และยังมีมาตรการในส่วนของรถจักรยานยนต์ด้วย ราคาขายปลีกไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ได้รับเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อคันเลย อันนี้ทั้งที่เป็น ซี เค ดี แล้วก็ ซี บี ยู เนาะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ส่วนของรถกระบะนะครับ ก็มีเหมือนกัน ราคาเขาจะกำหนดไว้ว่าไม่เกิน สอง ล้านบาท มีการลดภาษีสรรพสามิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยครับ ในปี หกห้า ถึง หกแปด และเงินสนับสนุนมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หกห้า ถึง หกแปด เช่นเดียวกันครับ สำหรับรถกระบะที่เป็น บี อี วี แบตเตอรี่ขนาดตั้งแต่ สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ และเขาก็มีวงเล็บมาด้วยว่าเฉพาะรถยนต์กระบะที่ผลิตในประเทศไทยเท่านั้นด้วย เอาละครับ เงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขก็น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ในส่วนของรถกระบะเนี่ย ผมว่าน่าเป็นห่วงมากๆเหมือนกันนะ เพราะว่าในปี หกห้า ถึง หกแปด เนี่ย เราจะมีรถกระบะไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยใช้กันหรือเปล่า ส่วนรถยนต์นะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ เราก็ต้องมาดูกันนะครับ ว่าค่ายรถยนต์ไฟฟ้าค่ายไหนนะครับ ที่จะได้ใช้มาตรการนี้ก่อนกัน แน่นอนนะครับว่าโปรโมชั่นนี้คนไทยเราได้ประโยชน์เต็มๆนะครับ จะได้รถไฟฟ้าที่ราคาถูกลงเพราะว่าภาษีมันถูกลงเยอะเลย และในส่วนของเงินสนับสนุนก็ได้ด้วย เราต้องรอดูนะครับ ว่าเดือนพฤษภาคมมาแล้วจะมีค่ายไหนที่ประกาศออกมาว่าได้ใช้นโยบายนี้บ้างหรือเปล่าครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารมาอัปเดตเพื่อนๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชม